โอ้โห
จับแน่นๆนะ FoodTruckers
เออโอ้โอ้โอ้
โอ้
เหมือนพระจันทร์เลยนะ
แค่อร่อยกว่า
ที่เราต้องทำก็คือออกไปก่อนที่ เราจะเข้าไปอยู่ในเตาอบ
นั่นมันแย่เหรอมาดูเลวร้ายมากเลยนะ
เรากำลังตกอยู่ในอันตรายสุดๆเลยล่ะ
ขั้นเลวร้ายยืนยันแล้วตอง
ใช่แต่ดูสิ
ว้าว
โอ้ ว้าว ปฏิกิริยาเมลาดมหัศจรรย์สุดๆ
นายสองคนต้องกลับเข้ามาข้างใน
พวกคุณอยู่ที่ไหนกันนะพูดกับผมสิเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนจูเลียก็พูดได้นี่นาจูเลียถ้าคุณได้ยินผมช่วยบีบแตรที อุ้ยตายจูเลียดรเมลาด ผมมาแล้ว
เกราะป้องกันความร้อนของจูเลียกำลังจะล้มเหลว
ดูนี่สิประตูเตาอบเปิดแล้ว
เรามีเวลาแค่สามสิบวินาทีก่อนที่เราจะคืนร่าง
นั่นไงดังแคนเราต้องไปหาเขา
สิ่งเลยจูเลีย
อุ๊ยตายอะไรเข้าตาโอ้ยอายโอ้ยโอ้ยอาย
เราอยู่ที่ไหนอะ
ฉันว่าเราชนดันแคนเข้าอ่ะ
เข้าตาเลยล่ะ ถ้าจะบอกให้ชัด และถ้าเราคืนร่างที่นี่มันก็คงจะ
แย่มากๆเลยล่ะ
สาผมตาผม
ซ่อมได้แล้วเราคุยกับเอ่อดันแคนนายได้ยินฉันไหม
โอ้ยเออแอนดี้คุณปลอดภัยไหมผมตามหาแล้วตามหาอีกแล้วจูเลียก็ช่วยผมแต่ผมก็หาไม่เจออีกแล้วตาก็เจ็บด้วย
เราเป็นคนทำตานายเจ็บนายต้องพาเราออกไปเราจะคืนร่างใน
สิบวินาที
ผมจะเอาคุณออกมาได้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีเออเราจะออกไปยังไงอะ
ร้องไห้ไงถ้าเขาร้องไห้น้ำตาก็จะขับพวกเราออกไป
และหมอนี่ก็เชี่ยวชาญด้านการร้องไห้มากซะด้วย
ดันแคนนายต้องร้องไห้เดี๋ยวนี้เลย
ร้องไห้เหรอผมไม่มีน้ำตาจะร้องแล้ว
นายต้องร้องไห้ตอนนี้เลยนะได้โปรด
เออผมผมคือเอ้ยเอ้ยผมทำไม่ได้อะ
ดันแคนไม่มีเวลาแล้ว ถึงเวลาบอกลา นายเป็นผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยมมากและฉันภูมิใจในตัวนายมากเลยนะ
จริงเหรอ
โอ้จริงสิ นายเป็นเพื่อนฉัน
โอ้ซึ้งใจมากเลยอะ <laughs> น้ำตาไหลแล้ว ดรเมลาด
ฉันก็ดีใจที่ได้เจอนายเช่นกันดันแคน